ตัวแทนในการงานสารงานนะครับ ประสานงาน ความรู้สึกที่ว่า
เพิ่นนำผ้าป่ามาลูกหลานเนาะ
พาเด็กเอ็ดพระป่ามาบ้านเฮาก็ยันว่า
จุดประสงค์ของเพิ่นเอามาเพิ่นเลยเพิ่นว่าเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้อง
ปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้อง พาเอ็ด เฮาเห็นเฮาเคยเห็นแล้วก็เคยมีจิตสำนึกว่า บ้านเฮาเนาะ บ้านเฮาลูกหลาน ยามที่ว่า มีกำลังเอ็ด สามารถประสานงานซุ่มอ้ายซุ่มน้องซุ่มพี่เผื่อจะ ก็เลยว่าคิดคิดกันว่า พาเด็กเอ็ดนะครับก็ไม่ได้เพื่อหลายนะ จะเป็นผู้ใหญ่รุ่นเลยกับย่าครับทีมงานผมก็สนับสนุนเต็มที่ทุกทุกทุกรุ่นครับ มีวัด เพื่อกับย่าครับเพื่อมาเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นเพื่อ
กลุ่มดานโลงเพิ่นว่านะ
ทีมงานผมกับสามารถประสานได้ตลอดครับผม อันนี้คือความในใจครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอเรียนเชิญคุณ เพชรนะครับเพชรณรงค์วังคหาส
ครับ สำหรับผมนะครับก็คือในทีมงานก็คือ เคยเอ็ดเคยสร้างกับหมู่บ้านเฮามานะครับแล้วก็ร่วมงานกับผู้ใหญ่บ้านก็ หลาย รุ่นหลายสมัยอยู่ครับทีมงานดานโลงก็คือเป็นกลุ่มน้อยๆครับที่จัดตั้งขึ้นมา จาก วัยรุ่น สมัยเล่นนะครับแล้วก็ได้โอกาสมี เอ็ดต้นเอ็ดเผลอซอยชาวบ้านครับแล้วทีนี้ก็มี เฮาก็อยากพัฒนาหมู่บ้านของเฮาครับก็เลย อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็น ผมสามารถประสานงานไปได้หลายทางนะครับ ก็เลยกลายเป็นผมก็เป็นแอดมิน อยู่ในเพจไอ้ดานโลงครับคือเดียวครับกับต้น ต้นก็จะเป็นผู้ประสานงานผมก็จะเป็นพวกกราฟิก ดีไซน์อยู่ทางหลังครับ
ความในเจอของลูกของหลานเนาะ
อันนี้ก็ขอขอบคุณครับทีมงานทุกท่านครับที่ร่วม
นำผ้าป่า
ให้งานผ้าป่าในครั้งนี้ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับผม ทักหาผู้เลิกมีแต่ ให้ความร่วมมือทุกคนนะครับ มีได้เพื่อปฏิเสธ ซอยเดียวครับไทยบ้านเฮาขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ความในเจอของลูกของหลานเนาะเพิ่นมาพัฒนาบ้านเฮาก็เพื่อนั้นล่ะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะพึ่งครับเดี๋ยวมีเรื่องเล่าอยู่นิดหนึ่งนะครับ คือเมื่อประมาณเดือนมิถุนายนนะครับคุณเพชรเนี่ยคุณเพชรณรงค์เนี่ยได้กลับมาเยี่ยมบ้านครับมาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ แล้วได้พูดคุยกับผมว่าโอ้ตอนนี้ทีมงานดันหลวงแล้วก็ลูกหลานที่อยู่กรุงเทพเราก็ไม่ได้คุยกันนานแล้วนะผมบอกว่าอย่างนี้นะ ก็เลยผมก็เลยบอกว่าที่ประชานะ เวลาเรามีงานเราจะขาดเก้าอี้แล้วก็พัดลมนะครับ ว่าเราจะต้องขนเก้าอี้จากบ้านไปก็เลยบอกว่าปีใหม่เราทำผ้าป่าไหมเพื่อจะซื้อเก้าอี้นะครับ พอดีคุณเพชรณรงค์บอกว่าเดี๋ยวผมจะประสานทีมงานดันหลวงแล้วก็ลูกหลานบ้านนาปุ่งนะครับที่อยู่กรุงเทพที่อยู่ต่างจังหวัดที่ไหนก็ช่างนะครับ ว่าเราจะทำยังไงนะครับ พอได้สักหนึ่งอาทิตย์นะครับหลังจากที่คุณเพชรนี่กลับลงไปทำงานตามปกตินะครับก็ได้ประสานผมมาบอกว่าจะขอบริจาคลูกหลานทีมงานดันหลวงลูกหลานบ้านนาปุ่งทุกคนเนี่ยทั้งที่อยู่ใน ไอ้กลุ่มดันหลวงแล้วก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้ บริจาคซื้อเก้าอี้นะครับเพื่อมาไว้ที่ป่าช้านะครับ หลังจากนั้นมาไม่กี่วันก็ได้รับบริจาคกันล้นหลามจากลูกหลานนะครับทั้งคุณพ่อคุณแม่ที่เห็นความสำคัญก็ได้ร่วมกันบริจาค ได้เก้าอี้มาแปดสิบตัวนะครับครั้งนั้นนะครับแล้วก็พัดลมใหญ่อีกสามเครื่องนะครับ หลังจากนั้นมา ท่านผอ.ประดินท่านมาอย่างครับวันนี้ ท่านได้มากินกาแฟที่ร้านเนาะท่านหลังจากท่านเกษียณแล้วท่านก็กลับมาอยู่ที่บ้านนะครับผมก็เลยได้พูดคุยกับท่านผอ.ประดินว่าตอนนี้ลูกหลานทีมงานดันหลวงเนี่ย เขาได้บริจาคเก้าอี้มาที่ไว้ที่ป่าช้าบ้านนาปุ่งได้แปดสิบตัวท่านก็เลยบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวผมเอาอีกยี่สิบตัวนะครับตอนนี้อยู่ที่ป่าช้าเรามีเก้าอี้ใหม่ไปแล้วหนึ่งร้อยตัวนะครับพร้อมพัดลมสามตัวนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ
ตบมือได้ให้ตบมือได้
แล้วท่านผอ.ประดินก็ยังมีจิตอาสาบอกว่าเดี๋ยวจะมอบอีก เจ็ดพัน บาทให้จิตอาสาที่ช่วยเหลืองานในที่ ป่าช้าเวลามีงานขาวดำนะครับแล้วก็ท่านได้ประสานไปกับท่าน ร้อยตำรวจเอกวัชรินทร์อินชยานะครับพี่ชายของท่านที่เป็นข้าราชการเกษียณแล้วท่านก็ช่วยสนับสนุนมาอีก สามพัน บาทครับรวมให้จิตอาสาบ้านนาปุ่งที่ ไปทำงานที่ช่วยงานที่ป่าช้านะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ครับต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่ท่านได้กล่าวความในใจไว้แล้วครับ ครับ เพื่อเป็น